ไม่กี่ความอ่ะนั่นนะลูก ไม่อยากดราม่า
ยังไม่ตัด
อีกครึ่งก้าวครับ ถอยอีกโอเคครับ
โอเคครับ
นิมนต์ครับ เกือบตาย
จะไปตัดตอนเล่นไฟไหมเหรอ
โอเคครับผมขอแบบ สุภาพชนกันครับ
มองกล้องนะ
อ๋อ
มองมาดีดีดี
โอเคพร้อมนะครับผม5 4 3 2 5 4อีกรูปนะครับผม ดีครับผม